สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน กลับมาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องพาเบิง ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ก็พาเบิงเหรียญ ห้า บาท สิบ บาท แบบหมุนเวียนและแบบที่ระลึก ซึ่งแบบที่หายากทางช่องของเราก็นำมาให้เบิง เบิงแล้วคันแม่นมีแบบซี้ต้องการอยากจะขายก็ส่งรูปมาประเมินราคาก่อน ทางช่องเราก็สิประเมินราคาให้ หลังจากประเมินราคาเสร็จเราก็สิได้ตกลงราคาการซื้อขายกัน ถ้าหากว่าบ่มีต้องการอยากจะได้ ทางช่องของเราก็ยินดีแบ่งปันนะครับก็เม่นเข้ามาสอบถามนะครับเฮาสิให้ช่องทางของการติดต่อ และก็พูดคุยเรื่องของการซื้อขายกัน มากะไปเบิ่งกันนะครับ เป็นแบบใดสิให้เบิ่งทางเหรียญห้าก่อนนะนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลายคลิปวิดีโอที่ได้ลงให้เบิ่งแล้วใน YouTube นะครับก็ผู้ใดเห็นแล้วก็แล้วไป ผู้ที่ยังบ่ทันเห็นก็เข้ามาเบิ่งหรือว่าเห็นแล้วยังบ่ทันประทับใจ อยากสิเบิ่งใหม่ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันเหรียญแบบนี้นะครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดมี ถ้ามีก็ส่งมาประเมินราคาเฮาก็สิประเมินราคาให้ ประเมินราคาแล้วถ้าอยากขายก็เว้ากันคุยกันนะครับ ถ้าท่านคอมเมนต์มานะครับคันอยากขายเฮาก็สิให้ช่องทางการติดต่อนะครับห้าบาทแบบนี้เขาเอิ้นว่าพระเศียรเลยขวางนะครับ พระเศียรเลยขวางเกือบตรงนะครับ เบิ่งแบบห้าบาทแล้วก็มาเบิ่งแบบสิบบาท แบบสิบบาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก สองสี หายากแล้วในปัจจุบันนี่ พศนี้ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในส่วนของพศก็หายากแน่พอสมควร แต่หายากกว่าก็คือแบบนี้ แบบพระเศียรเกือบขวางนะครับ แบบพระเศียรเกือบขวาง คันผู้ใดมีแบบซี่นะครับ ต้องการอยากขาย หรือว่าบ่มีก็อยากซื้อนะครับ ก็เม่นมา แบบที่สาม แบบที่ระลึก กาญจนา แบบนี้ก็หายากคือกันนะครับ หายากคือกัน ทางช่องของเฮาก็มีขายให้ มีแบ่งปันให้ คันสนใจ หรือว่าคันทางช่องของเฮาแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ใดมีอยากจะขายให้ทางช่องของเฮา ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ เฮาสิประเมินราคาให้นะครับ อันดับแรกท่านก็ต้องอาสอบถามมาก่อนนะครับ สอบถามมาก่อน อยากสิซื้อหรืออยากสิขายก็สอบถามมาก่อน เฮาก็สิให้ช่องทางของการติดต่อ เฮาสิได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการซื้อการขายนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ